ที่ชอบวิวสวยๆอย่างนี้ถ่ายรูป
เก้าร้อย แล้วนู่นอีกเท่าไหร่ หนึ่งกิโล เก้าพันเก้าร้อยอะไร ไปนู่นอีกสี่สิบดอลลาร์เท่าไหร่หกสิบดอลลาร์ เท่าไหร่ เออ เราเดินผิดทาง ต้องเดิน ทางเขา
Byeวันนี้ก็โดนไงไป
เออพวงมาลัยขวา
ขวานี้สุดขวา
อืม โอ้ถ้าลงตรงนู้นก็เดินใกล้กว่าพอเท่ากัน เขาก็ไม่ให้โยมลงอีกแล้วเนาะ เขาไม่ให้เดินอีกแล้ว
เรากลัวติดจราจร
อืม
เราแป๊บเดียวเองไม่ให้
แล้วเขาจะตรวจตรงไหน
ให้ข้างหน้าครับข้างหน้า
นั่งตรวจอีก
ครับ
ถ้าคนไม่ทำเสียเขาเมื่อก่อนเขาก็ให้ชมฟรี สมัยก่อน
ครับ
ทีนี้เป็นมรดกโลกเขาก็ต้องเสียเงินอะไรกันเนี่ย
ครับเป็นมรดกโลก
อืมอย่าไปบอกใครล่ะ ไอ้ยา พาหลวงพ่อโสธรมาด้วยเนี่ย
โอ้
นะให้ท่านดูมรดกโลก ดังทั่วโลกแล้วแต่เนี่ยปู่ช่วย
ครับ
ยี่ห้ออะไรเนี่ยโทรศัพท์
สั่นสั่น
นะ
ครับ
ซึมเหมือนเดิมอะ แต่ภาพมันชัด
ครับ
กล้องมันชัด
อืมต้องเลือกตัวที่ชัดๆไฟแรงๆ
เขาไม่ปิดจมูกกันแล้วเราต้องปิด <laughs> กันเราดีกว่าแก้
จะได้ไม่
ที่นี่ไม่มีแล้วมั้งมีไหม
ครับ
มีคนติดไหมที่นี่
ก
น้อยแล้ว
นี้
็น้อยสุด
ก็เหมือนกัน
น้อยสุดเลย
เหมือนเหมือนบ้านเรา
ไม่น้อยละปู่ว่าไม่น้อยละ
ไม่น้อยแต่ตัวเล็กมันน้อย
เขาขี้เกียจบอกก็เลย
ครับ
เอาเดี๋ยวนี้ไม่ให้เขาเดินนี่แล้ว
ครับเขาปิดแล้วบูรณะมาสี่ปีแล้วยังไม่เสร็จครับ
นะ
ครับสะพาน เขาเรียกว่าสะพานไซรุ้ง
อืม
ครับสะพานเดิม ครับประตูเข้าไปในนครวัดได้คือต้องเข้าออกนะฮะห้าประตูได้เลยครับห้าเข้าออก ประตูใหญ่สุดข้างหน้า โบราณเขาใช้สำหรับพระมหากษัตริย์เข้าออก แล้วอีกอีกสองประตูครับ
อ่า อืม
อีกสองประตูใช้สำหรับพราหมณ์ นะพราหมณ์เข้าออกได้
แม่คงต้องไปถ่ายข้างในนะ
ครับครับ
ไม่ได้ถ่ายข้างนอก
ครับ
ดีนะกินเอ็นเต้นมาถึงเดินได้ มันไม่ได้กินไอ้ฝรั่งมันเดินแทงเรามันไปถึงนี่เลยเว้ยขามันยาวเนาะ
ยาวจะเดินได้จะได้จะเดินได้เลย
มันยาว